มีหยังบ่หมามีหยังสิถามอีกบ่ผู้ใดมันท้าพร้อมเด้ก็หลวงปู่ขาวท้าหลวงตาบัวเฮาน่ะมีหยังสิถามบ่หมา ยกมาแม่พระสูตรใดล่ะยกมาแม่ท่านบอก นี่พระสูตรใจนี่เห็นความจัดความจริงมันเกิดแล้วเนี่ย เอาที่นี่มันคนนี่นี่คนในวิชาที่นี่มันตัดสินปัญหาคนในวิชามันแนวนี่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 จะซัดไปเลยหลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาวนายโยคือกัน ธรรมดาที่ผู้พาผู้เป็นที่พ้นโลกพ้นสงสารหลวงตาบัวเฮาก็ไปเรียนสามประโยคกับหมอปั๊บบัวเพิ่น นั่น ยกว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งมันมาเขียนเห็นบ่ นี่เขียนประวัติของหลวงปู่ขาวเขียนประวัติของ หลวงปู่แหวนเห็นบ่ล่ะเอาประวัติเขียนไว้ เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำหนึ่งเห็นบ่ล่ะให้บ่สนะ เดี๋ยวมู่เฮาเนี่ยโอ้ยปฏิบัติประจำนี่โทรศัพท์เนี่ยหูอยู่เป็นประหารหาจะแตกหยังเฮาเลยวางที่ นั่นแหละจับใจใจสายเงินทองอยู่ ขุดดินดาหญ้าอยู่พระวินัย ยังละหลวม ความเคารพพระพุทธเจ้าบ่มี ปฏิสมมรรคสมผลได้จังไดเออก็สร้างบารมีเออค่อยสร้างไปตกนรกแน่ แต่แต่มู่เจ้าอะบ่เข้าไปก้าวไกลแต่ว่าหาที่ทรงมรรคทรงผลเป็นไปบ่ได้ดอก แต่ศีลบ่บ่บ่สะอาดบ่บริสุทธิ์นั่นจะหัวโลด นั่นแต่ละพระสูตรบางทีล่ะ พระ คนเกิดเวทนากา ถือเขาทุบขาหักบ่ถูกเขาทุบแขนบ่ หรือถูกเสือกำลังคาบอยู่หรือกำลังจิเสือกำลังจิกลืนอยู่นั่น เพิ่นก็พิจารณา เวทนาตัวนั้นก่อนที่พิจารณาเวทนาเพิ่นก็ระลึกถึงศีลของเพิ่นนี่ ระลึกถึงศีลบ่ดังค่อยเพิ่นก็ร่วมมาพิจารณากาย พิจารณาเวทนาเพิ่นก็ตัดสินปัญหาคนวิชาลงได้ ถ้าศีลบ่บริสุทธิ์สิไปเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ พอบอกแล้วลูกบ่ฟังเป็นลูกที่ดีหรือลูกอัปปีเป็นลูกอัปปีก็มันก็ คือจังกัน พระเอาเงินไปเปย์สาวไปเป็นการพนันบักเป็นร้อยๆล้านพันล้านพุ่นแล้วนี่จังได๋ เดี๋ยวไหนซั่นน่ะสิใจไปไส ระดับไหนล่ะ เป็นเจ้าคณะภาคติ เป็นเจ้าคณะภาคติ นั่นล่ะ หมู่เจ้าเป็นเจ้าคณะภาค แต่ว่ากิเลสเปรตผี มันใหญ่กว่าเจ้าคณะภาค เข้าใจบ่บาดนี่นั่น เอ้ยเชิญเจ้าเป็นคณะภาคคนน่ะ นั่นแหละ บ่มีทางดอกหมู่เจ้าที่สาสามารถชนะซุ่มหมู่นี้ได้ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เป็นอจิตาผู้พิชิตมาร เนี่ย จะว่าเป็นพระเจ้าเจ้าเจ้าคณะภาคแม่นแล้วหมู่เจ้าอ่ะเจ้าคณะภาคแต่งตั้งกันขึ้นมาแต่เจ้าคณะภาคอีหลีน่ะ มันต้องเดินมรรคให้มันถือ นี่เจ้าคณะภาคตามธรรมที่ไม่ได้ ภาคนี้ภาคปฏิบัตินี่เจ้าคณะภาคเข้าใจบ่นี่นี่ภาคนี้ภาคปริยัติภาคนี้ภาคปฏิบัติต้องมีปริยัติปฏิบัติและปฏิเวกนี่จึงเรียกว่าเจ้าคณะภาค แบ่งภาคให้มันถือภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ อันนี้มันภาคได้ล่ะ เออถ้าเอิ้นว่าบักภาคมันถือด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวจะมาต้องเอิ้นว่าเจ้าคณะภาคเอิ้นบักภาค นั่นแหละเหตุให้ศาสนาเสื่อมไปเบิด มัวหมองไปเบิด จะได้ผู้ไปกราบไปไหว้ด้วยน่ะ ตึงพระตึงครูบาตุริกาเพิ่นกราบเพิ่นไหว้โอ้ย พออยากเอาแอลกอฮอล์ล้างแล้วล้างอีกแล้วนั่น แม่นกราบไปไหนก็สิเน่าเหม็นปานนั้นตัวกราบกองขี้เนาะคือว่าไงซั่นน่ะ กราบกองขี้กราบกองเหี่ยวแม่กราบพูดกราบพูดแม่ เห็นแล้วหลวงตาบัวเขาบอกนี่ถูกต้องเด้ เอ้ย เราไม่กราบกราบส้วมกราบฐานเห็นบ่เพิ่นบอกถึงพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผิดธรรมผิดวินัย แบบนี้ละ แบบพระรูปนี้ละ เพิ่นบอกเลยได้หลวงตาบัวเขาเนี่ย เรากราบส้วมกราบฐานนี้เราไม่กราบเห็นบ่ มันจะใหญ่มาจากไหนอ่ะใครจะใหญ่เท่ากับธรรมกับวินัยเห็นบ่เพิ่นชัดเลย ธรรมวินัยต้องใหญ่ที่สุดน่ะแต่ผู้ใดบอกว่าเจ้าของใหญ่น่ะ ก็แสดงว่าเจ้าของผิด มีแต่ธรรมวินัยใหญ่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ใหญ่ที่สุด หลวงปู่บาลงนี่ก็ย้อนนี่ละที่ใหญ่มาจากใจนี่ ป้านนี่ก็ถูกตรวจสอบได้เฮานี่เห็นบ่นี่ เพิ่นมาตรวจสอบที่จับมาสึกเด้เนี่ย พอมาเห็นศาลาห่างๆจังถอยได้ครูบาอาจารย์น่ะ นั่นน่ะเถรสมาคมสั่งตรวจสอบเด้นี่มันธรรมดาเด้เนี่ย จับหลวงพ่อน้อยสึกก็ว่า บ่บ่นี่บ่จังได๋ล่ะบัดมีพระรูปนึงเว้าขึ้นว่า พระผู้หลักผู้ใหญ่บ่บ่ชอบว่าซั่นห้วย พอมาเห็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแนวนี้โอ้ยเข้าใจเลยเข้าใจบ่บัดเนี่ย นั่นแหละ มีแต่บักซั่วๆหลายผู้ดีก็ยกไว้นะก็นะก็มอมดีคือเห็นบ่ พระสังฆราชเห็นบ่ เลิศประเสริฐอีหลีเพิ่นน่ะ นั่นล่ะเพิ่นบ่ธรรมดาเด้แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแม่นบ่ล่ะแกจะลาภาคแล้วเพิ่นสิมาเพิ่นสิออกมาจังได๋ล่ะบัด เอาแต่อยู่ตามธาตุขันธ์อยู่ไปก่อนธาตุขันธ์สิแตกสลาย พ่อทำงานได้ พ่อว่าพ่อจาพ่อปลาลบตามได้เล็กน้อย รักษาธาตุขันธ์ไว้ของเพิ่นนั่น เพิ่นก็บ่กล้ามาเฮายังพอสู้ได้อยู่แม่นบ่ล่ะ นั่นนี่เฮาก็หกสิบกว่าแล้วเฮานี่ เมื่อใดสิตายก็บ่ทราบแล้วไม่ตายมื้อนี้ว่าสิทราบได้พอสิตายก็ซัดซะก่อนแล้วแม่นบ่ล่ะสั่งคุณงามความดีที่สุดก่อนผู้ใดอยากชั่วชั่วไปต้องเฮาบ่เล่นน้ำหมู่นี่ ยังว่าบ่กราบไปง่ายๆกับเรื่องนี้ เบิ่งกันซะก่อนเบิ่งกันซะก่อนยังไปกราบใหม่ ให้เบิ่งซะก่อน เบิ่งคักๆซะก่อนน่ะนะ นี่ก็เฮาปฏิบัติมาเป็นฆราวาส แต่ถ้าจิตเฮาบ่รวม เป็นหนึ่งแต่เป็นฆราวาส เฮาก็สิสงสัย ถ้าเฮาบ่เคยถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อตั้งแต่เป็นฆราวาสเฮาก็สิสงสัยอยู่เด้ ว่าของแท้เป็นแนวใด ตอนแรกก็ถือศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์มาที่สองก็ถือศีลแปดเป็นนิจศีล บัดสิเต็มบัดจิตที่รวมใหญ่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ โอ้ยจิตรวมใหญ่พังเบิดเลยในโลกธาตุคือจังเหยียบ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 โลกธาตุบ่สนใจในโลกธาตุ นั่นว่าเป็นสามในโลกธาตุนี่เอาตีนเหยียบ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 ทิ่มเลยนะ เห็นเห็นสามแดนโลกธาตุนี่คือจังถังขยะเลย มือจิตมันรวมใหญ่ เป็นฆราวาสนี่โอ้ยบ่เคยพบเคยพ้อเนาะ มันมีอยู่ทางโลกได้เนาะ เห็นภาพเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นภาพขาวดำไปเบิดเป็นภาพคือจังฟิล์มหนังเห็นบ้านเพื่อนเห็นสีนั่นสีนี่บ่มีสีสันมีมีคือสีคือฟิล์มหนังอย่างเดียวเบิ่งได้ล่ะที่มันรวมใหญ่น่ะ ย่างบันไดว่าซั่นโอ้ยบังคับเจ้าของก็บ่อยู่ย่างไปสู่นภาอากาศเห็นบ่ล่ะแต่เป็นฆราวาส บ่หนีออกมาบวช พอนี้มาบวชโว้ยซัดกับกิเลสบาดนี่ตัวยึดมั่นถือมั่นถอดถอนกันเลยป้างเลยขาดจากสมมุติแห่งความรักความชังตั้งแต่เป็นพระขาว ธรรมดาที่ มันจะมี สิ่งอีหยังที่เขามายุ่งในหัวใจเขาได้เป็นหยังเขาสิบ่กล้าบอก เดี๋ยวหยังมาขวางเขาได้ หยังเขาผิด นะมันผิดแนวไหนเขาว่า เขาผิดไว้ในข้อใดเขาก็สิถาม จะพูดถึงว่าเขาบ่เคยจับเงินจับทองบ่เคยใส่เงินใส่ทองคือจังหมู่ บ่เคยมีโทรศัพท์แนบหูซื้อโทรศัพท์แนบหูคือหมู่จักเทื่อ บ่เคยได้ใส่ของหมู่นั้น แม้แต่ผ้าของเขียวก็ยังบ่เคย อยู่ป่าอยู่เขานี่ขนาดเนี่ย ขนาดเจ้าของอาพาธเนี่ย ลูกอันเนี้ยนั่นน่ะลูกบักสมอเนี่ย และก็ลูกของไอ้อิหยังล่ะ ของบักขามป้อมนี่ล่นยุ่งพื้นอยู่นี่เฮายังบ่กล้าแตะ มีบางมีหยังกินของเหลือเด่นเท่านั้นเฮาก็หาคันบ่มีเฮาก็บ่เอา ช่วงเฮาอาพาธเฮาจะละตายปานนั้นเอาไปได้ซั่นบัด กินอีหยังบาดกินขี้เจ้าของนี่แหล้วกินเหยี่ยวเจ้าของแขนยาดองด้วยน้ำมูดเน่า พักบ่บาด เศร้าก็เศร้าบ่เศร้าก็ตายไปคือจบตรงนั้นบ่ได้สนใจกับชีวิตเจ้าของเด้ นี่คือภาคปฏิบัติต้องละละเป็นสละตายปานนั้น สิเอาหยังมาเว้ากันซั่นน่ะก็เฮ็ดมาบ่ได้เป็นจังได๋ซั่น เดี๋ยวยังมาเล่าเออคำพีร์นี่บ้าหน้านั่นตัวนี้พระไตรปิฎกว่าอย่างนี้มันบอกมันก็ทำต่อไปแล้วก็เรียนไปก็เรียนไปใช่ไหม เห็นป่ะซั่นเรียนไปจังได๋เรียกประโยคซั่นน่ะ ฮะจักประโยค เป็นฮอดเจ้าคณะภาค มุมของเขาบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะมันก็บ่มุมเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละนี่พวกนี้พวกทิศพระเทวทัตพวกนี้มันจะลงมหาเวจีนรกนั่น เอาเฮ็ดมันพากันเฮ็ดไปแต่เฮาบ่เห็นนำหมู่เฮาสิขวางหมู่อยู่นี่ล่ะ ตราบใดที่เฮายังมีชีวิต บ่ทันตายยังมีลมหายใจอยู่นี่ นั่นแหละเอาที่เฮาสิขวางหมู่อยู่นี่ล่ะหมู่สิด่าก็ด่าใช่ไหม ว่าตุสิกาสิด่าเฮาก็ด่าใช่ไหมเฮาบ่เงินเด้ล่ะด่าเฮาเด้ เฮาบางซุ่มเดียวกันนั่นล่ะ ซุ่มพระด่าเฮาซุ่มญาติโยมด่าเฮาเฮาว่าซุ่มเดียวกันนั่นล่ะ ผมซุ่มอื่นดอกมันซุ่มซั่วๆนั่นล่ะ เฮาเว้าเรื่องใดพวกสิ่งบางเกิดเฮาว่า จิตใจบ่เป็นมนุษย์ดิ เข้าใจบ่สมควรเว้าดิ จิตใจซุ่มหมู่นี่บ่แม่นมนุษย์หมามันยังสอนได้ดิ หมามันยังสอนได้ดิสอนให้กราบให้ไหว้มันสอนได้อยู่ แต่พระเฮามันคือสอนบ่ได้บัดเอา เอาสิพระไหนเอาพระเฮามันคือสอนบ่ได้ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน คือสอนบ่ได้พระเฮาน่ะคือสอนเจ้าของบ่ได้พระพุทธเจ้าสอนแล้วคือบ่ฟัง หมามันยังสอนได้ก็แสดงว่ามันชั่วกว่าหมาแต่พระซุ่มนี่ผู้ดีก็ยกไว้ดี เฮาว่าแต่พระพระชั่วๆซุ่มนั่นเด้ ซุ่มทำลายศาสนานี่ หมามันยังสอนให้กราบให้ไหว้ได้แม่นบ่ล่ะเจ้าของจะสอนเจ้าของบ่ได้เบิ่งแน่ล่ะเจ้าของคือที่เป็นพระเป็นสมณะ ขึ้นไปบอกไปประกาศเจ้าของน่ะคือไปหาเทศโปรดผู้นั้นผู้นี้คือบ่เทศโปรดเจ้าของนั่น มันหลุดมันพ้นหรือยัง งั้นเคารพพระพุทธเจ้าบ่คันบ่เคารพพระพุทธเจ้าจะบ่ต้องไปสอนผู้อื่นน่ะสอนเจ้าของก่อนให้เคารพซะก่อน ต้องเคารพพระพุทธเจ้าคือเคารพธรรมเคารพวินัยซะก่อน ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่เด้ถ้าพระวินัยบ่ตั้งอยู่ศาสนาก็บ่ตั้งอยู่เด้เฮาสิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ หมู่เฮาก็บ่ดูแลช่วยกันไผสิดูแลซั่น สิให้เอาลงหมู่นี่บ่บ่ลงแล้วมาดอกเอ็ดก็บ่แม่นว่า เล่นบั้งไฟกันแล้วบ่พระ ลองไปเบิ่งได้เป็นหยังบ่แม่นทราบลาบแล้วบ่รถพระครูพร้อมเด้ติดไว้นำรถเก๋งพร้อมติดไว้นำรถตู้พร้อมเด้รถพระครูพุ่นเด้จอดทราบลาบอยู่หม้องอัน อันเล่นบั้งไฟบ่เห็นบ่ล่ะ เพิ่นให้ลูกศิษย์ไปเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวฟ้าไอ้ไอ้เหลืองมัดบั้งไฟพร้อมเด้เพิ่นน่ะพอสิขังมันจึงสิขึ้นโอ้ย แถวนี้ก็มีเด้ แถวใกล้ๆนี่ ในวัดว่าอารามนี่เป็นหม่องอัน อัดบั้งไฟพร้อมเด้เขาคักนาดบ่ก็บ่ว่ากันดิ เออเป็นพระเถระเถระผู้ใหญ่ผู้ดี แต่ว่าอยู่ในวัดมีหยังล่ะมีน้ำหม่องอัดบั้งไฟเด้ เออหม่องเฮ็ดบั้งไฟพุ่นเด้ธรรมดาเด้ ว้ายบ่อยากเว้า นี่ฮะมันสิเสื่อมก็เสื่อมแนวนี้ล่ะ เฮ็ดให้เฮาสิรักษานำกันได้ช่วยเหลือกันได้พิจารณาเอามัน เอาตัวหมู่เฮาตัวคันหมู่เฮาบ่รักษาบ่สิรักษา คันหมู่เฮาบ่ปกป้องศาสนาบ่ได้สิปกป้องศาสนา ก็ดีแล้วล่ะก็สาธุนำแต่ว่าอยู่